ค่ะก็จริงๆแล้วคือด้วยความที่เป็นนักศึกษาที่เรียนดนตรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าไม่ใช่โอกาสที่มันออกไปนอกหนทางของเรายังไงเป็นการหาประสบการณ์อยู่แล้วก็เลยมาลองดูเพื่อที่จะสมัครเข้ามาใน Academy p e n t i a ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็ตอนที่เข้าไปสมัครครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะติดหรืออะไรคือคือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะแบบว่าแน่จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอประกาศชื่อมาปุ๊บเอ้ากลายเป็นหนึ่งในสิบสองคนทีนี้แล้วก็ตื่นเต้นแล้วแบบ เอ่อออกอาการประหวั่นพรั่นพรึงเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าคือทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องอื่นๆ ก็คือต้องหยุดหมดเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านทั้ง สาม เดือนเต็ม แล้วก็ยังกลัวว่าโอกาสที่เราได้มาเนี่ย ถ้าสมมุติเราเข้าไปอาทิตย์เดียวออกเลยทำยังไงล่ะ แล้วทั้งเทอมที่เหลือที่เรายังไม่ได้เรียนเรา drop ไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กังวลใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าคิดว่าในเมื่อเราได้โอกาสดีๆอย่างนี้มาแล้วก็ทำดีที่สุดค่ะ ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วค่ะ ปีกว่าๆก็ตั้งแต่มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ ได้รางวัลที่ สอง ออกมาเนี่ย ก็ได้มีอัลบั้มรวมกับเพื่อนๆ เอ เอฟ สอง ทั้ง สิบสอง คนปฏิบัติการแรกขายฝัน แล้วก็มี Powerpuff Girls ที่ทุกๆคนน่าจะรู้จักเพลงเจ้าชายของฉันนะคะ ที่มีพัดเปรี้ยวแล้วก็พี่ลูกตาลมารวมกันทำอัลบั้มนี้ แล้วก็ ต่อต่อมาก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตหลาย ๆ ครั้งทั้งกับพี่พี เอฟ หนึ่ง ด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีอัลบั้ม Dream Team ตามออกมาอีกหลังจากคอนเสิร์ต The Battle of Dreams ไปค่ะ แล้วก็ผลงานที่เหมือนกับเป็นประสบการณ์ใหม่โอกาสใหม่ ๆ ที่พัดได้ทำอีกอย่างหนึงก็คือได้เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกเป็นของตัวเองค่ะ ก็ในนั้นก็ชื่อบอกอยู่แล้วค่ะว่าพัชชา ไดอารี่เป็นไดอารี่ของพัชนะคะ ก็คืออยากจะลองเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยพัดได้เจออะไรบ้างชีวิตของพัดเปลี่ยนไปยังไงบ้าง แล้วก็บางทีก็อาจจะมีแง่มุมของความเป็นนักล่าฝันที่คนคนคนทั่วๆไปอาจจะยังไม่เห็นหรือยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ลองค้นหาในเล่มนี้ดูจะได้รู้จักตัวพัดมากขึ้นด้วยค่ะกำลังใจสำคัญนะคะที่ตั้งแต่พัดเริ่มจากเป็นใครก็ไม่รู้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้พัดฮึดได้มากๆก็คือแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนที่ฟังเพลงที่พัดร้องนะคะพัดก็รู้สึกขอบคุณมากจริง ๆ แล้วก็ทุกๆคนน่ารักมากแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปแล้ว ถึงจะมีใครหรือจะมีศิลปินคนไหนเข้ามาเขาก็ยังแบบติดตาม แล้วเขาก็ยังให้กำลังใจเราอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ทุกๆวันจะมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างวันนี้นี่แบบเยอะมาก เต็มเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นยิ่งตื่นเต้นเข้าไปทุกวัน แล้วก็มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำงานทุกๆวัน แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการ ทำให้ไม่ผิดหวังที่รอคอยค่ะ อีกสิบปีข้างหน้าพัดก็เป็นสาววัยสามพอดีนะคะ <laughs> ก็คิดว่า ยังไงเนี่ยพัดคงจะทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงหรือดนตรีอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าดนตรีเป็นสิ่งที่ทำให้พัดมีความสุขที่สุด แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่าความฝันของพัดต่อๆไปก็อาจจะ เป็นอะไรดีล่ะ เป็นครูดีไหมคะ ก็อยากจะให้คนอื่นที่อยากจะตามหาฝันก็ได้ช่วยให้เขาถึงฝันได้ด้วยค่ะ Thailand Next Top Model ดีไหมคะ ค่ะถ้ามีเรียลิตี้รายการอื่นนะคะที่แพทอยากเล่นเหรอคะอะไรดีล่ะกินมาราธอน
สาวเดียวจาก Academy Fantasia นะคะ ที่เราจัดให้เธอฮอตที่สุดใน The ten Reality Star ค่ะ พัชชา AF2 นั่นเองนะคะ เสียงดีผมสวยตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์เต็มไปหมดเลยค่ะ และนั่นก็คืองานใหม่ล่าสุดของเธอนะคะ กับการร่วมมือร่วมใจและก็ร่วมเสียงกับอีกสองสาวเสียงดีเหมือนกันนะคะ ของ Academy Fantasia ในอัลบั้ม Love to Share พักกันแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาอยู่กับจ๋าต่อใน The ten ค่ะ